สวัสดีครับวันนี้ดูกับออกัสครับ วันนี้เราจะแกะไข่สุ่มกันนะครับ ตอนนี้มีไข่สุ่มหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ แล้วก็เริ่มจากฟองที่หนึ่งกันเลยครับ นี่ครับ
ระวังนะลูก
ครับ
แบบไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ ได้ item rare หรือเปล่า อันนี้เอามาจากตู้อะไรลูกเขาเรียกตู้อะไร
ตู้กันชาปอง
ตู้กัญชาบองครับ ตู้อะไรลูก
กัญชาปอง
กาซาบอง กาชาบองไหม
อืม
โอ้ แกะยากไหมวะครับ
อืมแกะยาก
อืมค่อยๆแกะลูก
ได้
เอาเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวแกะออกมาเป็นอะไร ถ้าพา เดี๋ยวจะแถม แทมแทม
โอเค
แกะออกไหมลูก
ใกล้จะออกมาเลย
แกะออกมาแล้ว ว่า
แจ้งแถม
เดี๋ยวดูนะแต่
อืม ได้ มาโพนี่
อ๋อโอเคครับ
อืม จะให้จิ้งจกตามนี้นี่ นี่เอาออกจากนี้ก่อน
ว่า
หนึ่งชิ้น
เอาการประกอบเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
โอ้ประกอบเป็นด้วยเหรอ
อันนี้
เป็นใจวางดีๆก่อนลูกด้วยว่า
อ่ะ
เอาแกเก็บดีๆก่อนลูก เดี๋ยวโดนมือไกล มาไกลๆให้คุณพ่อก่อน
อืม
โอ้
มากลับตรงนี้ ให้เข้าร่องพอดีเป๊ะแล้วก็ต่อ
เป็นม้าโพนี่อ่ะลูก
ครับ
สีอะไรสีเขียว
อืมมีสติกเกอร์มาให้ อืม อืม ได้แค่นี้ครับ ใส่หาง ใส่ปีก แล้วก็ใส่ปีกอีกข้าง หางนี้
ได้ไหม
ได้กับนี้
ว้าวเก่งจังเลย
แล้วก็ใส่หัว
ว้าว
อืม อืม
ว้าว ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูเลย โอ้ โอ้การประกอบเก่งจัง
ครับอืมได้
ว้าว
จึ๊บ ต่อไปจะติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์ด้วยใช่ไหมลูก
ครับ
อืม โพนี่
อืม อืม
ฮึบ เขียนได้ไหมครับ
ยิงได้
โอ้เก่งจัง โอ้ ได้โพนี่ น่ารักมากเลยลูก น่ารักไหม
จิ้ม ง่าย
โอ้น่ารักดีจัง ว้าว บินได้ไหม โพนี่บินได้ป่ะมีปีกด้วยลูก
อืม
บินได้ด้วย
อืมครับเจ็ดเนี่ย
โอ้สวย สวยมาก
ตัวที่หนึ่งผ่านไปต่อไปตัวนี้ ต่อไป ตัวโทมัสครับ
ว้าว โทนี่ โทมัสนี่เป็นอะไรอะลูกในการ์ตูน
หืม ก็เป็นรถไฟ
รถไฟ
อืมได้ครับ
ว้าว ไหนตั้งให้เพื่อนๆดูเลยโทนี่โชว์ให้เพื่อน
อืม หนึ่งตัว
ๆโอ้
ตัวนี้แกะยากหน่อย
ให้พ่อของแก
อืม
พ่อช่วยพ่อช่วยนะครับ ชุด เก่งมาก
อืม
ก็แบบ item rare แน่ๆเลยครับ ว้าวแกะยากจัง ชุด จึ๊บใช่ไหม ออกมาแล้ว
โอเค นี่ชิ้นส่วน จากสติ๊กเกอร์ มีคู่มือมาให้
ขอดูคู่มือหน่อยเดี๋ยวโชว์หน้ากล้องหน่อยโอ้ย โชว์โชว์ตรงกล้องหน่อย ตรงนี้นะ โอเค ว้าว
อันดับแรกเอาตัวรถไฟมา ถอดชิ้นส่วนกัน
รถไฟ โทมัสเหรอลูก
ครับ
โอ้ โทมัสนี่เป็นพระเอกไหม
ครับ แวะ
ตอบมา
อืม มีสติ๊กเกอร์มาให้เลย มีสองอัน
สองอันเลยลูก
อืม โอเค
อืม ประกอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอากั๊กเคยนั่งรถไฟไหม
เคยครับ
ชอบไหม
ก็ชอบ ใส่ตัวยางนี้ ใส่ตัวนี้
ว้าว
ทำไปกับ ใส่ตรงนี้ ติดอันนี้นิดนึง ติดตรงปลายนี้นิดนึง
เดี๋ยวคลิปนี้เราเปิดสองใบก่อนนะลูกนะ ในคลิปต่อไปก็อีกสองใบ
ครับ อืม
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวก็จะไปฉีดน้ำให้นะลูก
ครับ
ระวังมือนะลูกตัดดีๆค่อยๆ ระวังนิ้วมาพ่อตัดให้มัน
อืม ชิ้นส่วนไม่ค่อยสมประกอบ
ต้องตัดด้วยเหรอลูก
อืม
ไม่ต้องตัดนะลูก
เนาะ
ครับ
มันติดเนี่ย
นะ
มันติด
มันมันเอาไว้ใส่ล็อกเหรอลูก
เนี่ยมันใส่ตรงเนี้ย ทำตามคู่มือ
มันเป็นล็อกมันลูก
อ่ะ
ครับ ไม่ต้องตัดลูก
อืม น่าจะใส่ได้
เป็นล็อก ลูกจะตัดล็อก เอาคุณพ่อช่วย ได้ไหม
อ่าได้
โอ้เก่งมาก
แล้วก็ใส่
โอ้เล่นด้วย ให้คุณปู่ช่วยไหม
แป๊บ ใส่ตรงด้านหลัง
โอ้เก่งมาก ให้คุณปู่มาช่วยต่อ
โอเค ชิ้นส่วนไม่ค่อยผสมประกอบ
โอ้โห
ใส่ล้อก่อน
มา
ส่วนน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ
อืม
ได้
ได้ไหม
ได้
ใจเย็นๆลูกค่อยๆต่อ
นะ
ต่อให้สวยๆมา ชึบ ก็ต้องให้ลงล็อกใช่ไหมครับ
ห้า ก่อนดูล็อกก่อน
มา
ยังไม่เข้า
มาคุณพ่อช่วยมาครับ มาคุณพ่อช่วย พ่อหยิบเลย ออกัสกี่ขวบแล้วลูก
สิบเอ็ดขวบ
ไหนลองแนะนำตัวสิ
เด็ก
สวัสดีครับ
พ่อ สวัสดีครับผมเด็กชายพานุพงศ์ขำสะอาดครับอยู่ปสามเดือนหน้าก็ขึ้นปสี่แล้ว
แล้วคุณปสี่แล้วใช่ไหมลูก
ครับ ขำสะอาด
ไม่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ชิ้นส่วนไม่เคยผม